ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมการขุด หลุมกันนะครับ วันนี้ มาขุดหลุมเตรียมหลุมเพื่อปลูกมะละกอนะครับ นี่ครับ <coughs> ในพื้นที่ของจังหวัดสตูลครับ ลุงบุญมา เตรียมการครับวันนี้พาลูกชายมาสองคนครับช่วงนี้มหาลัยปิดนะครับ นี่ครับคือการขุดหลุมเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ ก็ ถากแล้วก็ จวกดินขุดลงไปให้ล้วนนะครับทำให้ล้วน ขุดแล้วก็พรวนดินทำให้ล้วนครับใช้จอบครับ นี่ครับ ทำให้ล้วนให้ล้วนแล้วก็ เอาดินกลับลงไปครับ แต่งหลุมนะครับ อย่างไรก็ได้ให้ดินล้วนนะครับนี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ครับก็พร้อมที่จะปลูกนะครับ ลูกชายสองคนครับมาช่วยกันวันนี้ครับ ลุงบุญก็ขุดอีกร่องครับ ก็เป็นเนื้อที่ประมาณสัก ห้าห้าไร่หกไร่ประมาณนั้นแหละครับ ก็มองด้วยตาเปล่าก็ไม่ไม่มั่นใจว่ากี่ไร่แต่ก็คงจะไม่ต่ำกว่า ห้าหกไร่แหละครับ ครับก็พบกันใหม่ช่วงหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ